ค่ะ ใส่บาตรร่วมกันนะคะ ทำบุญร่วมกันในเช้าวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีหน้าตาที่สดใส มีชีวิตที่น่าพออกพอใจ และหลายล้อมด้วยพลังบุญพลังบวก เช้าตื่นเช้าขึ้นมาขอให้ยิ้มแย้มแจ่มใส ตั้งสมาธิฝึกสติ ฝึกภาวนาแล้วมีสมาธิตั้งมั่นว่าเราจะทำกิจการใดๆในวันนี้ให้จินตนาการเห็นภาพขึ้นมา เห็นเป้าหมาย เห็นความสำเร็จ แล้วเห็นขั้นตอนกระบวนการที่เราได้รับสิ่งนั้นๆ ที่เรามีงานงาน เอ่อ หลายๆงาน เช้าขึ้นมาเรามีอยู่สิบงาน ให้หยิบมาสามงาน แล้วสามงานนั้นท่านก็จะประสบผลสำเร็จ หยิบงานที่ท่านชื่นชอบ ที่ท่านมี passion แล้วก็งานที่สำคัญจริงๆ งานเร่งด่วนจริงๆ งานที่จำเป็นจริงๆ แล้วท่านก็เริ่มลงมือทำ เดินทางไปทำตามที่ได้จินตนาการกระบวนการไว้ตอนเช้า พอไปทำเสร็จเรียบร้อยเราก็ชื่นชมยินดี ชื่นชมตนเองว่าฉันเก่งนะ ฉันทำได้ ฉันมีเป้าหมาย ฉันสำเร็จแล้ว หนึ่งงาน สองงาน สามงาน พอเสร็จสามงาน เอ่อ อีกเจ็ดงานที่เหลือให้จักรวาลเป็นผู้ทำให้ จักรวาลจ๋าช่วยทำให้ด้วยค่ะเจ้าค่ะ ตรงนี้ท่านก็จะมหัศจรรย์ใจว่า เอ๊ะ ทำไมงานเราสำเร็จลุล่วง หนึ่ง การทำงานให้แบ่งออกเป็นส่วนๆ เหมือนเค้กก้อนใหญ่ให้ตัดเป็นส่วนๆ เป็นชิ้นๆ แล้วแต่ละชิ้นแล้วก็ใช้ช้อนตักทีละคำ งานก็เช่นกัน ถ้าเป็นงานใหญ่มากเราก็ซอยงานเป็นงานย่อยๆ จากงานย่อยๆ ก็มาทำงานเล็กๆ เสร็จแล้วเราก็สำเร็จ เราก็ชื่นชมยินดี ฉันเก่งนะ ฉันขอบคุณนะ ขอบคุณ ใน จักรวาลหรือภายในจิตใจของเรา จักรวาลก็คือในจิตใต้สำนึกของเรานี่แหละ ขอบคุณ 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 ขอบคุณเขา ทำอะไรก็ต้องขอบคุณ และก็อย่าลืมคำขอโทษขอให้อภัย ทั้งขอบคุณขอโทษให้อภัย เราต้องฝึกจิตเป็นนิสัย แล้วก็มองอะไรต่างๆให้เป็นพลังบวก แล้วก็สามารถที่จะต่อสู้หรือมีแรงต้านสิ่งที่ลบๆมากับเรา เราจะต้องรับมือกับสิ่งลบๆให้ได้ ไม่ใช่คิดบวกจนสิ่งลบเข้ามาทำอะไรไม่ถูก เราจะต้องฝึก ฝึกว่า อ๋อ สิ่งนี้เป็นแบบนี้ เป็นเช่นนี้ ให้รู้ ให้รู้ ให้เห็น ดูรู้เห็นและเข้าใจ แล้วเราก็ไว้ ไว้วางใจ ไว้วางใจตัวเอง ไว้วางใจในจักรวาลหรือจิตใต้สำนึกของเรา เขาเป็นคนเก่ง เราจะต้องถาม ถามก่อนว่า นี่นะ เออ ฉันจะเดินทางไปทางไหน มีทางสองทาง ทางแยก ฉันจะไปซ้ายหรือไปขวา ตั้งจิตถามใจ แล้วก็เราก็จะได้ยินเสียงแว่วว่า ไปทางนี้สิ ไปทางนี้สิ ไปตามนั้น ถ้าไปแล้วผิดทางมันจะไม่สบายใจ ถ้าถูกทางก็มีความสดชื่นสบายใจเช็คง่ายๆ แต่ถ้าไปแล้ว เอ่อ ไม่สบายใจแล้วถอยหลังกลับมา แล้วก็มาตั้งสติระลึกนึก นึกคิดใหม่ แล้วก็ถามใจ อีกนิดหนึ่ง แล้วพอเดินทางไปแล้วมีความสุข ทำอะไรก็มีความสุขสดชื่น นั่นแหละถูกทาง เป็นความสุข แล้วก็เป็นความที่ไม่ผิดไม่บาปนะ ทำอะไรที่ทางที่ดีงามนะ คิดดีทำดีพูดดี แล้วท่านก็จะประสบผลสำเร็จไม่ยากนะคะ ขอให้ทุกท่านทำอะไรก็ได้ที่จงพลันสำเร็จพลันสำเร็จ สวัสดีอาจารย์นันท์ master coach เอ็น แอล พี กล่าวคำว่าสวัสดี